เฉลี่ย ณ พื้นที่หนึ่ง
ทำอะไรอยู่ อะไรอยู่นะ ทำอะไรอยู่
ถ่ายด้วยเลยอะ
สวัสดี
ทำอะไรกันเด็กๆวันนี้
ผมมาออกกำลังกายครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่คะเด็กๆ
วันนี้วันที่
สามสิบพฤศจิกายน
วัน
เรามาทำอะไรกัน
มา
ไม่รู้
ออกกำลังกายครับ
แนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรบ้างคะ อ่ะ
ชื่อนนท์ครับ
จุปินครับ
เอาหายไปไหนคนนึงอะเอาคนนั้นหายไปไหน เจอแล้ว
ชื่ออะไรครับ อะไร เล่นตัว
ไอ้
ชื่อโชกุน
เอาอย่าเล่นสิลูกอาหารดีๆ
ถ่ายใหม่ดิแม่ ไม่ถูกเลยอะ
เออ อ่ะ